ธรรมที่ดีงามในเมื่อครั้งอดีตถึงปัจจุบันนะคะ
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู
เกรียงไกรศิระแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะประธาน
กีฬาตระกุลปัญญานะครับเจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโสนะครับวันนี้ก็
ดับต่อไปนะคะก็ขออนุญาต แนะนำค่ะ นะคะขณะนี้นะคะแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
รวมหัวใจทุกดวงของพี่น้องนาทวีเป็นหนึ่งเดียวและ
แล้วก็ การ ร่องผู้ว่าวรณัฐนุ
สืบสานประเพณีพหุวัฒนธรรม
โครงการ
ดังหน้าตรงนี้ กัน
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
หนึ่ง
เลยครับตบมือครับตบมือดังๆครับ
ประณัฐหนูโรจน์นะคะ ท่านพลตำรวจตรีอาสาครอบครัวนาทวีปีนี้สู่ครอบครัวเราจะมอบกันข้างล่างเวทีตรงนี้นะคะ ตอนเช้ามีทั้งหมด
แต่สีดอกคำ ใส่เสื้อเนื้อดีละแม่ห่มแต่สี
โรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะคะ พร้อมด้วยคุณสุกัญญามากสุวรรณค่ะภริยาท่านนายกไพเกณฑ์นะคะ
ขออนุญาตครับกล้องพร้อมครับ1 2 3ครับ
ก็จะหลายเพลงนะคะเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกัน แล้วก็มีบูธของทองค่ะนะคะ
เจอคนขี้โกงนะน้องนาคำทุกคนก็ยังรอ
รักความห่วงใย นะคะ
ใจน้องก็รัก แต่ว่า